นี่ จะมาจีบยายนุชเหรอ ถามหน่อยเหอะ แกนี่ไปเจียมเลยนะเรียนจบอะไรเนี่ยฮะ
ผมจบแค่ป.6 ครับ
ถุยป.6 นี่แกรู้ไหม ว่ายายนุชจบอะไรนี่เขาจบปริญญาโท
แล้วมันจะเป็นอะไร แกเองแกก็จบป.4 ฮะ แกเข้ามาฉันยังไม่เคยจะไปดูถูกดูแคลนแกว่าแกจบป.4 ฉันไม่ได้วัดคนที่การศึกษา หรือว่าตอนนั้นแกตั้งใจจะมาเกาะลูกชายฉันฮะ
โอ้ย ทำไมรถมันต้องมาเสียอะไรตอนนี้ด้วยเนี่ยแล้วฉันจะพายายนุชไปสัมภาษณ์ทันไหม ถ้าไปไม่ทันแล้วโดนตัดสิทธิ์อะแย่แน่ๆเลย
นั่นสิคะคุณป้า แล้วหนูจะไปสัมภาษณ์ทันไหมอะแล้วงานนี้เป็นงานที่ดีด้วย ถ้าเกิดได้ขึ้นมา มันก็จะดีเลยอะค่ะ
ไม่ได้ แกต้องไปสัมภาษณ์ให้ทันเพราะแกเป็นความหวังเดียวของครอบครัวเรา
ค่ะป้า ถ้าหนูได้งานเนี้ย หนูจะเอาเงินมาจุนเจือครอบครัว จะช่วยเหลือคุณป้าค่ะ
ก็แน่แหละ ยังไงแกก็ต้องรีบหางานให้ทัน รีบหางานให้ได้เร็วๆด้วยล่ะ
หนูคิดว่าน่าจะเป็นข้างในนะคะ
โอ้ยไม่กล้าจับอ่ะเดี๋ยวมันจะเป็นมากขึ้นอ่ะ
ทำไงดีคะเนี่ย
นั่นสิไม่รู้
สวัสดีครับ รถเสียครับ ให้ผมช่วยดูไหม
โอ้ย จะมาหากินอะไรเนี่ยมิจฉาชีพหรือเปล่าเราอ่ะ
ผมเป็นช่างซ่อมรถครับเดี๋ยวผมดูให้นะครับ
ขอบคุณนะคะคุณ ป้า เขาอุตส่าห์มาช่วยอะทำไมพูดแบบนี้กับเขา
คือว่าหม้อน้ำรั่วครับ เดี๋ยวเนี่ยให้รถที่อู่มาลากไปซ่อมดีกว่านะครับ
โอ้ย ซ่อมไม่เป็นแล้วยังจะทำอวดเก่งอีก
ซ่อมเป็นครับ แต่ผมเนี่ยไม่มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรเลยครับ ไปที่อู่เนี่ยอุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมกว่านะครับ
โอ้ยแล้วจะทำยังไงเนี่ยยายนุชต้องรีบไปสัมภาษณ์งานด้วย แล้วรถแถวนี้ก็ ไม่มีเลยอ่ะ ไม่ทำไงวะเนี่ย
เอางี้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้หญิงเนี่ยไปสัมภาษณ์งานก่อน ส่วนคุณป้าเนี่ยเดี๋ยวให้รอรถที่อู่มารับ แล้วก็มาลากรถคันนี้ไปด้วย แล้วก็ป้าติดไปพร้อมกับรถเลย
จะบ้าเหรอดูสภาพแกสิโอ๊ยมิจฉาชีพหรือเปล่าก็ไม่รู้ฉันจะปล่อยให้ยายนุชไปกับแก2 ต่อ 2ได้ยังไงเหรอ
คุณป้าคะ หนูไม่มีทางเลือกแล้วค่ะ คุณคะ ไปค่ะ
เอา
ไปค่ะคุณ ไป ไปค่ะคุณ
ยายนุชเฮ้ย แล้วนี่ แกจะไปกับเขาได้ยังไงเนี่ย ยายนุชกลับมาก่อน ยายนุช เอ้า แล้วยังไงโอ้ย ยายอัน นุชอะมายัง
ยังไม่เห็นนะแม่ อ่ะแล้ว นี่เกิดอะไรขึ้นอ่ะแล้วแม่ไม่ไปกับยายนุชเหรอ
ก็ไปด้วยกันนะสิแต่รถอะมันดันมาเสีย แล้วก็มีไอ้บ้าที่ไหนไม่รู้หน้าตาสกปรกน่ากลัวน่ากลัว มันอ้างว่ามันเป็นช่างซ่อมรถแต่มันก็ซ่อมไม่ได้นะมันไปเรียกรถอะมาลากรถเราไปที่อู่เรียบร้อยแล้วส่วนยายนุชก็กระโดดขึ้นรถมอไซค์ของมันบอกว่าจะไปสัมภาษณ์งาน จนป่านเนี่ยยังไม่กลับเลยไม่รู้เป็นยังไงบ้างแล้วก็ทิ้งแม่ให้อยู่กับรถร้อนก็ร้อนเนี่ยเหนียวเนื้อเหนียวตัวไม่หมดไม่รู้มันไปยังไงยายนุชหรือว่าโดนไอ้พวกนั้นมัน เอ้า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะคุณการ
เรียกได้เสมอเลยนะครับ
นี่แก นี่ไหนว่าเป็นแค่ช่างซ่อมรถไงไปวินมอไซค์กับเขาด้วยเหรอ แล้วบอกว่าจะไปส่งเขาสัมภาษณ์เฉยๆไงแล้วยังไงฮะทำไมกลับมาด้วยกัน
เออพอดีว่า คุณการเขาเห็นว่าหนูสัมภาษณ์ไวก็เลยให้ติดรถกลับมาด้วยค่ะคุณป้า
อ๋อ นี่เหรอช่างซ่อมรถสกปรกที่แม่เล่าให้ฟังอะ ดูท่าทางแล้วน่าจะมาจีบยายนุชนะ แกเอาไหมอะนุช มีแฟนเป็นช่างซ่อมรถเนี่ยก็ไม่เลวนะ แกไม่ต้องกลัวรถเสียตลอดชาติเลยนะ
นี่พี่อันพูดจาอะไรน่าเกลียดมากเลยค่ะ
นี่ จะมาจีบยายนุชเหรอ ถามหน่อยเหอะ แกนี่ไม่เจียมเลยนะเรียนจบอะไรเนี่ยฮะ
ผมจบแค่ป.6 ครับ
ถุยป.6 นี่แกรู้ไหมว่ายายนุชจบอะไรนี่เขาจบปริญญาโท เดี๋ยวเขาก็ได้งานดีๆเงินดีๆเขาก็รวยมีเงินเยอะๆ <laughs> ไม่เหมือนอย่างแกหรอกกระจอกจนไม่เจียมจบแค่ป.6 นี่คิดจะมาเกาะยายนุชหรือไงฉันแนะนำอะไรให้นะนู่นไปหาเมียไอ้ป.6 ด้วยกันนู่นมันเหมาะสมกันดี
ใช่น้ำหน้าอย่างแกการศึกษาต่ำๆแบบเนี้ยไปหาพวกระดับล่างเหมือนกันดีกว่า
เฮ้ย ทุกคนคะนุชว่าหยุดดีกว่าค่ะอย่าทะเลาะกันเลยนะคะ
แหมนุช แกเป็นแค่หลานเนี่ยแม่ฉันอุตส่าห์ส่งเสียเรียนจบสูงๆอย่าทำตัวอกตัญญูหน่อยเลย รู้สำนึกบุญคุณบ้างเหอะ
นี่ ถึงผมจะจบแค่ป.6 นะครับ
แต่ผมเองเนี่ยก็มีมารยาทนะครับ แต่ว่ามารยาทมันคงใช้ไม่ได้กับ พวกคุณนะครับ
นี่แกด่าว่าฉันไร้มารยาทเหรอ ไอ้กระจอกจนแล้วไม่เจียม
หนูต้องขอโทษแทนครอบครัวหนูด้วยนะคะพี่การกลับไปก่อนเถอะนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
มีมารยาท
ไอ้คนมีมารยาทจะรีบไปไหนล่ะฮะไปเก็บหามารยาทของแกหรือไง
ไปก่อนนะครับคุณนุช
เนี่ยนะคนมีมารยาทไปยืนชี้หน้าเขาอย่างเงี้ยนะ
แม่ดูมันทำนี่
หมานี่เลยนางตัวดีไป ฉันอุตส่าห์เลี้ยงดูแกมาส่งเสียให้แกเรียนจบสูงๆก็เพื่อให้หวังให้แกหาผัวรวยๆชีวิตฉันน่ะจะได้สุขสบายไปด้วย และฉันขอสั่งห้ามแกเลยนะห้ามคบกับไอ้เด็กช่างซ่อมที่จบป .6 นั้นเด็ดขาดเข้าใจไหม
แต่พี่การเขาก็ดูเป็นคนดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้เขายังช่วยเหลือพวกเราอีก ทั้งพานุชไปสัมภาษณ์ทัน แล้วก็รับกลับมาส่งที่บ้าน แล้วไหนจะเรียกรถจากอู่มาลากรถเราไปซ่อมอะคะ
ก็ใช่นะสิ มันทำอ่ะมันก็หวังผลประโยชน์ไง มันเห็นว่าแกจบสูงมันก็อยากจะหวังเกาะแกกินไง ไม่รู้เรื่องเลยนะไอ้นุชนี่
นั่นสิฉันว่ามันหวังเกาะแกแน่ๆแกมีสมองก็คิดหน่อยสิจบสูงซะเปล่า
ทำไมคุณป้ากับพี่อันมองเขาในแง่ลบแบบนั้นล่ะคะ แล้วเราก็ไม่ควรไปดูคนที่การศึกษานี่คะ
จะไม่ดูถูกด้วยไงเรียนจบอะไรมาน่ะมันก็บ่งบอกอยู่แล้วว่ารวยหรือจน เรียนจบช่างแค่ป .6 ยังไงก็จนอยู่แล้วแหละ
แม่พูดถูกพูดก็แค่นั้นอะจะไปหางานดีๆที่ไหนได้ แบบเนี้ยก็เป็นช่างจนตายนั่นแหละแล้วแบบนี้เมื่อไหร่จะรวย
แต่ว่ายายนุชนะเขาก็พูดถูก คนเราเนี่ยนะ ไม่ควรที่จะวัดกันด้วยการศึกษาว่าสูงหรือต่ำมันต้องวัดด้วยที่นิสัยใจคอ คนดีไหมแกมาทวงบุญคุณนุชอีกแล้วใช่ไหม ฮะ ที่แกส่งเสียเขาเรียนสูงๆเนี่ย เพื่อว่าแกจะหวังจะมาเกาะเขากิน เกาะนุชมัน
แม่ แม่พูดอะไรแบบนั้นน่ะนุชน่ะมันก็หลานฉันฉันเลี้ยงดูมันมาตั้งแต่เล็กๆแล้วถ้ามันทำงานมันก็ต้องทำงานหาเลี้ยงฉันมันก็ถูกแล้วนี่แม่
มันก็ใช่ที่แกพูดนะ แต่แกควรที่จะให้นุชน่ะมันใช้ชีวิตของมันไม่ใช่แกมานั่งบงการอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นคบคนนี้ได้คบคนนั้นไม่ได้มันไม่ใช่ แล้วมันเนี่ยจะคบกับคนที่จบป .6 อ่ะ แล้วมันจะเป็นอะไร แกเองแกก็จบป .4 ฮะ แกเข้ามาฉันยังไม่เคยจะไปดูถูกดูแคลนแกว่าแกจบป .4 ฉันไม่ได้วัดคนที่การศึกษา แกเที่ยวด่าคนนู้นคนนี้เขาอะนะ หรือว่าตอนนั้นแกตั้งใจจะมาเกาะลูกชายฉันฮะ
แม่ แม่เข้าข้างแต่หลานน่ะ อยากให้หลานมีผัวจนๆก็ตามใจเหอะ ไปยัน
นุช หนูไม่ต้องคิดอะไรมากนะลูกนะ จะทำอะไรจะคิดอะไรหนูตัดสินใจเองนะ ไม่ต้องไปสนใจเอื้อมหรอกชีวิตอ่ะมันเป็นของหนูนะลูกนะ
ขอบคุณคุณยายมากนะคะ
จ้ะลูกไม่เป็นไรลูก
คลินิกนี้จัดโปรแม่อยากทำอันเนี้ย
ไม่สวยเลยอ่ะ
คุณป้าคะ พี่การเขาบอกว่าวันนี้เขาจะเอารถที่ซ่อมเสร็จแล้วมาส่งให้นะคะ
โห มีแฟนเป็นช่างซ่อมรถนี่ก็ดีจริงๆนะ ซ่อมเสร็จแล้วก็มาส่งถึงบ้านเลย
เออนี่ถามจริงนี่แกเป็นแฟนกับไอ้ช่างซ่อมรถนี่จริงๆแล้วใช่ไหม
เออ ยังไม่ได้เป็นแฟนค่ะ แต่ว่าวันนี้พี่การเขาจะพาไปสัมภาษณ์งานอีกรอบ
โถ นั่งมอไซค์ไปสัมภาษณ์งาน หัวฟูเลยอ่ะ น่าสงสารเนาะ เอ๊ะแต่แบบนี้เขาเรียกว่าแฟนกันแล้วป่ะ ฉันยินดีด้วยนะ
<laughs> โอ้ยรู้ถึงไหนก็อายไปถึงนั่นอุตส่าห์เรียนจบถึงระดับปริญญาโทแต่ดันไป มีแฟนจบช่างจบแค่ป.6 แค่เนี้ยนะ ฉันน่ะอุตส่าห์ส่งเสียให้แกเรียนจบสูงๆหวังให้แกได้ดิบได้ดีแต่แกน่ะไม่เคยเชื่อฟังฉันเลย ส่วนยายก็ <laughs> เข้าข้างหลานซะเหลือเกินให้ท้ายกันซะจริงๆเลย
นั่นไงคะ
สวัสดีค่ะรถซ่อมเสร็จแล้วค่ะกุญแจค่ะ
แล้วพี่การไม่ได้มาส่งเองเหรอคะ
พี่การ อ๋อ บอสเหรอคะ
ฮะ บอส
เออ การ มาแล้วเหรอคะ
แม่ ทำไมอีช่างสกปรกนี่มันขับรถเบนซ์มา
นั่นสิ
สวัสดีครับทุกคน
นี่ แกไอ้ช่างสกปรก แกไปเอารถเบนซ์ที่ไหนของใครมาขับฮะ อ๋อฉันรู้ละ คงเป็นของลูกค้าที่มาซ่อมที่อู่แกใช่ไหม
จะมารับสาวแต่ดันไปขโมยรถลูกค้ามาเนี่ยนะ ไม่กลัวเจ้าของอู่จับได้เหรอ น่าสมเพชอ่ะ
เธอสองคนน่ะเลิกดูถูกเขาได้แล้ว
รถคันนี้ไม่ใช่รถของลูกค้านะคะเป็นรถของบอสเอง
ฮะ บอส ที่เธอพูดถึงก็คือไอ้คนคนนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
คุณป้าครับ รถคุณป้าเนี่ย ผมดูแลให้อย่างดีเลยนะครับ ผมเนี่ยซ่อมให้เรียบร้อยแล้ว แล้วไม่ต้องกลัวว่าปัญหาเดิมๆนี่จะเกิดขึ้นอีกนะครับ ไม่มีทางเด็ดขาด ผมจัดการให้อย่างดีเลยครับ คุณนุชครับ เราไปได้ยังครับ เดี๋ยวผมไปส่งเอง
อ๋อเดี๋ยว นุชขอแนะนำให้รู้จักคุณยายก่อนนะคะ นี่คุณยายนุชค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
คุณยายนี่พิการค่ะ
อ๋อพ่อหนุ่มคนเนี้ยเหรอ ที่ ยายเอื้อมเขาพูดถึงบ่อยๆ ใช่ไหม
พูดถึงหรือว่าด่ากันแน่ครับ
แหมพ่อหนุ่มเนี่ยฉลาดจริงนะ เห็นเอื้อมเขาบอกว่าพ่อหนุ่มเป็นช่างซ่อมรถ ใช่ไหม
ใช่ครับ ผมเป็นช่างซ่อมรถ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ผมเป็นเจ้าของอู่เองแล้วครับ
ใช่ค่ะ คุณการเนี่ยเป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถของเราทั้งหมด 5 สาขาเลยนะคะ
โอ้โหเธอเนี่ยเก่งมากเลยนะที่บอกว่าจบป.6 กันเหรอ คนเราเนี่ยนะมันไม่จำเป็นต้องจบสูงส่งหรอก มีความขยันหมั่นเพียรเนี่ย มันก็มีความสำเร็จในชีวิตได้
ใช่ค่ะ บอสของเราเนี่ยขยันมากๆเลยค่ะ ถึงจะเป็นเจ้าของอู่นะคะ ยังมาดูแลรถเองทุกคันเลยค่ะ
เก่งมากเลยลูก เนี่ยยายเอื้อมแกดูตัวอย่างเอาไว้ แก ดูถูกเขาจบแค่ป.6 แต่เวลาเนี้ยเขามีอ่ะมากกว่าเราทุกคนเลย คนเราอะนะ ไม่ใช่ว่าวัดกันที่ว่าเรียนสูง แล้วจะดีเลอเลิศเสมอไปหรือว่าคนน่ะที่เรียนต่ำแล้วจะต้องเลวทรามเสมอไป มันไม่ใช่ คนเราอะนะ ขออย่างเดียวอะให้เขาเป็นคนดีขยันหมั่นเพียรเนี่ยแบบผู้หนุ่มคนเนี้ยเขาก็ชีวิตเขาก็ประสบความสำเร็จ คนแบบเนี้ย น่ายกย่องกว่าพวกที่เรียนจบสูงๆอีก เพราะเขาขยันหมั่นเพียรไงเขาถึงประสบความสำเร็จในชีวิต ดูไปตัวอย่าง
โอ้ยป้าขอโทษด้วยนะป้าไม่รู้ว่าคุณเป็นเจ้าของอู่น่ะ
ป้าคะ รู้กับไม่รู้มันต่างกันตรงไหนคะ นี่ป้าเลือกปฏิบัติแตกต่างกันเหรอคะ ตอนแรกคิดว่าเขาเป็นช่างกระจอกกระจอกธรรมดา ก็เลยต่อว่าดูถูกเขา แต่พอรู้ว่าเขาเป็นเจ้าของอู่ กลับทำตัวหน้ามือเป็นหลังมือเลยเหรอคะ
แหมนุชก็ตอนแรกแม่ไม่รู้นี่ว่าคุณการเขารวยอ่ะถ้าเป็นคนรวยก็ต้องให้เกียรติใช่ไหมแม่
ใช่ใช่ใช่เออนี่คุณการตกลงคุณการชอบยีนุชจริงๆใช่ไหมถ้าชอบจริงๆก็แต่งงานกันเลยนะป้าน่ะยินดีอยู่แล้วเพราะว่าป้าน่ะรักยายนุชอะเหมือนลูกตั้งแต่พ่อแม่ยายนุชเสียไปนะป้านี่แหละเลี้ยงยายนุชมาตั้งแต่เล็กๆพอเขาได้ดิบได้ดีเขาจะดูแลป้าเลี้ยงป้ามันก็ไม่ผิดอะไรใช่ไหมคุณการ
ตอแหล คุณการ คุณอย่าไปฟังยายเอื้อมมันพูดนะ ยิ่งพูดยิ่งฟังยิ่งทุเรศแกยิ่งพูดนะ คนเขาก็ฟังออกนั่นแหละ ว่าแกรักยายนุชที่ไหน แกหวังเกาะมันแกหวังสมบัติมันคุณการถ้าอนาคตนะได้แต่งงานกับยายนุช ยายนะขอร้อง ให้พายายนุชอะ ไปจากบ้านหลังนี้ไปไกลๆเลยไปจากไอ้ป้าหน้าเลือดหน้าเงินเนี่ยไปให้มันพ้นๆไปเลย
ขอบคุณมากนะครับยาย ผมเข้าใจครับ แต่ว่าถ้าผมจะแต่งงานกับนุชเนี่ยเวลาผมจะ พานุชออกไปอยู่ข้างนอกเนี่ยผมจะพาคุณยายออกไปอยู่ด้วยนะครับ
โอ้ยินดีมากเลยขอบใจมากจ้า หลานเขยในอนาคต
ไปกันเถอะนุช
ขอบคุณนะคะคุณยาย งั้นเดี๋ยวนุชรีบไปสัมภาษณ์งานก่อนนะคะใกล้สายแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
รีบไปเถอะ ขอให้ลูกโชคดี
เอ้านุชเอ้า
ไปก่อนนะครับยาย
จ้า
คุณการเดี๋ยวก่อนสิคะคุณการ นี่แม่ แม่ไปพูดแบบนั้นได้ยังไงเหรอฉันก็เสียหมดดิ ถ้ายายนุชอ่ะมันได้แต่งงานกับเศรษฐีขึ้นมาจริงๆฉันกับยายอันก็จะได้สุขสบายไปด้วยแม่ไปพูดอย่างนั้นน่ะ ฉันก็อดอะสิก็ต้องทนอยู่กับบ้านเน่าๆเก่าๆอย่างเงี้ยนะแม่ทำแบบนั้นกับฉันได้ยังไงฮะ
นั่นสิย่าลำเอียงอ่ะเข้าข้างแต่หนูตลอดเลยอ่ะ แม่เราอดได้ไปอยู่บ้านเศรษฐีเลยอ่ะแม่
โอ้นั่นสิ
สมน้ำหน้า
โอ้ยย่า
แม่ ทำไมแม่ทำกับลูกหลานแบบนี้ล่ะนี่ก็ลูกนะนี่ก็หลานนะแม่แม่กลับมาก่อนสิโหย
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปของพวกเราด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปสนุกๆจากพวกเรา